สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักคนโสดสนิทสำหรับชาวตุลนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวสองท่านไหนที่แอบชอบชาวตุลนะคะ คนที่เขาเป็นคนโสดอยู่เนาะ สามารถดูได้เช่นกันนะคะ สำหรับการอ่านไพ่ คนโสดสนิทเนี่ยเมย์จะเปิด พลังงานทั่วไปความรักให้นะคะ จะไม่ได้แบ่งเป็น พลังงาน เจ้าชะตาแล้วก็พลังงานของคู่กรณีเนาะ เพราะว่ายังไม่มีแฟนนะคะ ยังไม่มีใครเป็นตัวเป็นตนนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากไพ่ทาโร่ก่อน แล้วก็จะต่อที่ Romance Angels แล้วก็ Angel Answer นะคะ ดูจนจบคลิปนะคะ จะได้รับคำทำนายครบทั้งส่วนของทาโร่แล้วก็ Oracle นะคะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของ ชาวราศีตุลนะคะ คนโสดสนิทในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คุณได้ไพ่8ถ้วยกลับหัวนะคะ มี The Lover กลับหัว มี The Strength เข้ามานะคะ มี King ถือดาบ มี2คทา แล้วก็มี Queen of Cups กลับหัวนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีทางเลือกเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นไปได้สูงว่า เป็นคนเก่าๆที่เคยคบหากันมาก่อนแล้ว อาจจะเคยมีปัญหากันเคยเลิกกันไปแล้ว อาจจะเป็นแฟนเก่าเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักนะคะ เคยดีลอยู่ด้วยมาก่อนนะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีคอมมิตเมนต์กันก็ตาม แต่ว่าจะเป็นคนเก่าๆอะที่เคยเลิกคุยไปแล้วอะค่ะ แล้วก็กลับเข้ามาอีกนะ เมย์มองว่ามันจะมีทางเลือกนะคะ มันมีไพ่ Lover มันหมายถึงการเลือกระหว่างคนรัก2คนขึ้นไปนะคะ เมย์ก็มองว่าอาจจะทำให้คุณตุลเนี่ยจะต้องเลือกระหว่างคนเก่านะคะ ที่เราเคยคุยแล้วก็คนใหม่ๆที่จะเข้ามาในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ไพ่ The Strength อาจจะหมายถึงคนราศีสิงห์นะคะ ไพ่คิงถือดาบก็อาจจะหมายถึงคนราศีมิถุนนะคะ ตุลหรือว่ากุมนะ อาจจะเป็นชาวตุลเหมือนคุณก็ได้นะคะ ก็มีมากกว่า1คนนะคะ ไม่มองดูเนาะ มีไพ่2คทานะคะ เมย์มองว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยคุณตุลจะเลือกนะคะ เพราะว่าคุณมองเห็นอนาคตนะคะ ร่วมกับเขาได้นะ ไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะ แต่ว่ากลับหัวเมย์มองว่าถึงแม้ว่าคุณจะตัดสินใจเลือกได้ แต่คุณยังไม่ได้ปักใจนะคะ ถึงขั้นว่า จะมอบหัวใจให้ทั้งหมดนะมันจะเป็นการเลือกแบบเป็นเบื้องต้นนะคะ เลือกที่จะคบต่อนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณเลยนะว่าคุณจะเลือกคนที่มีลักษณะเหมือนคนราศีสิงห์ก็คือคนที่มีความกล้าหาญคนที่มีความเด็ดเดี่ยวนะคะแล้วก็เวลาเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยเขาจะแสดงให้เรารู้เลยว่าเขาชอบเรานะคะเขาจะเป็นคนที่แบบเหมือนกับชอบความท้าทายนะคะมาจีบก็คือทำให้เราได้รู้นะคะแล้วก็พยายามที่จะแข่งขันนะคะแย่งชิงเรานะคะกับคนอื่นๆนะคนนี้จะค่อนข้างจริงจังพลังงานแบบมี passion เยอะส่วนอีกคนนึงก็เป็นคนที่ชัดเจนแต่ว่าจะออกดุๆหน่อยเขาจะเป็นคนที่เป็นคนเก่งอะนะคะคล้ายๆคุณนั่นแหละเพราะว่าเขาเป็นชาว ราศีธาตุลมเหมือนกันนะเหมือนคุณนะไม่มองว่าเขาจะเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรได้อย่างฉับไวนะคะแล้วก็เป็นผู้นำสูงนะคนนี้นะคะอาจจะอายุมากกว่าก็ คุณก็ต้องเลือกนะคะว่าคุณจะเลือกคนในอดีตคนที่เคยรู้จักมาก่อนหรือว่าคนใหม่ๆเลยนะคะตรงนี้ไพ่ไม่ได้ฟันธงแล้วว่าคนไหนดีกว่ากันนะแต่อย่างน้อยเนี่ยเราได้รู้แล้วว่าสำหรับใครที่โสดสนิทนะคะชาวตุลเนี่ย ในเดือนพฤศจิกายนนี้ไม่เหงาแน่นอนนะคะแถมยังมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกด้วยถ้าใครมีแค่คนเดียวที่เข้ามาเมย์ก็มองว่ามันอาจจะเป็นพลังงานของตัวคุณเองก็ได้นะคะไพ่ใบนี้ก็คือว่าคุณยังต้องดูเขาไปก่อนถึงจะตัดสินใจได้ว่าจะ ยอมรับคนคนนี้ที่เข้ามาใหม่หรือว่าอาจจะเป็นคนเก่าๆที่เคยดิวด้วยหรือเปล่านะคะมันยังมีความรู้สึกที่ว่าต้องคิดก่อนนะคะชั่งใจก่อนใช้เหตุผลก่อนนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะตัดสินใจได้แบบชัดเจนเพราะว่าไพ่สองคทาหมายถึงคนที่มีอนาคตที่ชัดเจนแล้วนะคะถ้าไม่ได้เลือกคนสองคนก็คือก็เลือกเนี่ยแหละว่าจะไปต่อหรือว่าจะไม่ไปต่อนะจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นด้วยนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้เลยนะคะแต่ว่าในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยยังไม่ได้ invest มากยังไม่ได้แบบปักใจมากถึงแม้ว่าอาจจะให้โอกาสแต่ก็คือเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์เท่านั้นเองนะประมาณนี้นะคะสำหรับส่วนของทาโร่นะคะ เดี๋ยวเมย์จะเปิดนะคะไพ่ Romance Angels ให้นะคะ ในเดือนนี้เป็นเดือนแรกที่เมย์ตัดสินใจจะลงคลิปเรียงตามราศีไปเลยนะคะเพราะว่า ช่วงก่อนๆนี้มีความรู้สึกว่าหลายๆท่านอาจจะพลาดการชมคลิปไปเพราะว่าคิดว่าเป็นการดูดวงตามธาตุซึ่งมันมีทั้งหมด3ราศีบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ชอบแบบนั้นนะคะแต่ปกติแล้วเมย์ไม่เคยดูแบบนั้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเมย์จะเอาคลิปเนี่ย3ราศีไปรวมอยู่ใน คลิปเดียวนะคะอัปโหลดทีเดียวเท่านั้นเองเนาะแต่ว่าคราวนี้ลองดูนะคะถ้าเกิดว่าปรับเปลี่ยนวิธีการอาจจะมีคนชมมากขึ้นนะเพราะว่าจะได้เข้าใจถูกต้องนะคะว่าดูให้แยกอยู่แล้วนะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะคะจะได้มีกำลังใจเนาะค่ะพลังงานของคุณนะคะมีไพ่ New Love นะคะเข้ามาก็คือความรักครั้งใหม่อย่างที่บอกแหละยังไงก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งแหละเข้ามานะคะหรืออาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ที่เขาต้องการจะมา renew ความสัมพันธ์กับเราเนาะมีพลังงาน playfulness นะคะไม่มองว่าจะมีคนที่มาทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะมีความสุขเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้แหละไม่เหงาอะนะคะเขาเข้ามาแบบเบาๆนะไม่ได้เข้ามาแบบว่าต้องการจะแบบผูกมัดเราต้องการคำตอบหรือว่าคอมมิชเมนต์อะไรแบบนั้นเขาจะเข้ามาทำให้เรารู้สึกมีความสุขนะคะแล้วก็มีไพ่ Keep an Open Mind ก็คือ อย่าไปคาดหวังอะไรมากจากตัวคนที่จะเข้ามานะคะ บางทีคุณมาตรฐานสูงนะคะ ราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่แบบ มีข้อเรียกร้องเยอะนะคะ เพราะว่าคุณก็มั่นใจในตัวเองแล้วก็รู้คุณค่าของตัวเองดีดังนั้นเนี่ยคนที่จะมาเป็นแฟนคุณเนี่ยจะต้องแบบมีมาตรฐานที่สูงมากๆนะคะ แต่ว่าจักรวาลอยากจะให้คุณลองเปิดใจให้กับคนที่อาจจะไม่ตรงสเปคดูบ้างนะคะ ไม่แน่เขาอาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขตลอดไปก็ได้นะคะ อันนี้มันเป็นพลังงานเนาะส่วนเรื่องที่คุณจะเลือกคบใครอันนี้ก็จักรวาลไม่ชี้นำนะคะ แล้วแต่หัวใจของคุณเลยนะคะ ว่าคิดว่าคนไหนดีกว่ากันนะ ถ้ามีคนเดียวก็ดีนะคะ ก็แค่ตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อแค่นั้นเองเนาะ ค่ะเดี๋ยวต่อมานะคะ จะเป็นไพ่ Angel Answer นะคะ จักรวาลอาจจะมีคำตอบนะคะ หรือว่ามีคำแนะนำอะไรนะคะ ให้ชาวราศีตุลนะคะ ที่เป็นคนโสดสนิทนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ You are ready นะคะจักรวาลบอกว่าคุณพร้อมแล้วนะคะ ที่จะเปิดหัวใจให้ใครสักคนหนึ่งแล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์นะ Remain positive นะคะ ก็หมายถึงว่าให้มองโลกในแง่บวกนะ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะมีความแตกต่างจากสเปคของเรา แต่ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้สามารถพัฒนาได้สามารถปรับตัวได้นะคะ แล้วก็ within the next few months ในอีกไม่กี่เดือนนี้นะคะ คุณสองคนเนี่ยมีโอกาสจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นที่มี commitment นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณเปิดใจให้เขาเริ่มต้นความสัมพันธ์ แต่ว่า ในอีกไม่กี่เดือนมันจะสามารถพัฒนาไปได้นะคะ คุณจะเห็นทิศทางความสัมพันธ์นะ จะรู้จักกันและกันมากขึ้นนะคะ มองดูแล้วพลังงานเป็นพลังงานที่เป็นบวกนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เนาะคนที่เข้ามา แต่ว่าลองเปิดใจดูค่ะไม่แน่นะคะ เขาอาจจะมีอะไรดีๆซ่อนอยู่ก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ รับพลังบวกได้เลยนะ ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ชาวตุลทุกท่านนะคะ แล้วก็ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ ได้ชมคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองหรือเปล่าถ้าบังเอิญได้ชมนะถ้าคุณไม่ใช่ชาวราศีตุลเนี่ยสามารถติดตามชมคลิปของตัวเองได้นะคะ อาจจะอัปโหลดไปแล้วลองค้นดูได้เลยเนาะค่ะเมย์ก็ลงให้ตามราศีเลยนะคะ เมษไปจนถึงมีนเนาะวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Amethyst นะคะ จะคล้ายๆ amethyst นะคะ แต่ว่าสีจะอ่อนกว่าแล้วก็เม็ดจะใสกว่าค่ะ